โรงแรม Centre Point Prime อยู่พัทยาเหนือ แบบ1ห้องนอน แบงค์เทา2ใบมีทอน จะนอนแบบ2เตียงหรือ1เตียงเดี่ยวก็ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบมีพร้อม ห้องน้ำเล็กๆมินิ ใสๆ ห้องอาหารบอลลูนตอนเช้า ซาลาเปาอร่อยสุดๆ อาหารทุกอย่างอร่อยเลิศ น่ากินทุกตรง มีชั้น 22 เป็นเล้าที่แบบว่ามาดูวิวสกายบาร์ได้ เครื่องดื่มก็มีเครื่องดื่มให้ดื่มฟรีพวกน้ำเปล่าอะไรอย่างนี้ จุดไฮไลท์ของที่นี่น่าจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำที่เขาจะเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน วิวเป็นไงล่ะ โอ้โห ไม่มีคนเลย VIP สุดๆ วันที่มาพักก็จะเป็นช่วงวันธรรมดานะ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะพลุกพล่าน จุดไฮไลท์ถ่ายรูปตรงนี้เลยครับ สระว่ายน้ำจะมี2จุด สระว่ายน้ำอยู่ชั้นไหนวะ ชั้น3 เออ มีแบบโซนทะเลกับโซนแบบว่าเด็กลงเด็กเล็กเล่น มี2ฝั่ง จุดจอดรถก็จอดรถได้มากกว่า100กว่าคันเลยมั้ง จะเป็นทางเดินเรียบๆตรงนี้จากโรงแรมเพื่อที่จะเดินมาฝั่งของสระว่ายน้ำนะ พ็อปของเขานี่ก็เท่ๆเก๋ๆกระดานกระดงกระดงโต้คลื่นอะไรก็ว่าไป มีป้ายบอกเว็บบาร์เดอะเว็บคิดขับ โซนนี้เขาจะเรียกว่าเดอะเว็บใช่ไหม เขาก็มีคลื่นแบบ feel เหมือนอยู่ทะเลเลย ผิวก็แห้งก็เสีย โดนคอลงคอลีนดูดไป ลอยเคว้งคว้าง สไลเดอร์นี่ต้องจัด น้ำหนัก100กว่าโลเขาก็เล่นกันมาแล้วนะ สไลเดอร์ไม่พังนะเฮ้ย ต้องลองมาเล่น รอบแรกเล่นนี่คือแบบว่าหมวกไปทางคนไปทาง อันนี้รอบ2แล้วเป็นไง โหลงมาท่าอย่างเท่ ดูท่านั่งซะก่อนแหม ถ้าใครมาเที่ยวพัทยาก็อย่าลืมมาเที่ยวตรงโซนพัทยาเหนือนะ พัทยามันก็จะมีแบบเหนือกลางใต้ใช่ปะวะ เออใช่ดิ ที่เที่ยวก็มีให้เที่ยวเยอะแยะคัดสรรกันมากมาย วันพักผ่อนร่างกายมันอยากปะทะน้ำจัดไปอย่าให้เสีย
คนจนมีสีไหมคะ คนจนมีหีนะคะ มีหมอยนะคะ